โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เรานั่งรถนะ
สองลำมาแล้วสองลำมาแล้ว
จุดท่องเที่ยวหลักก็จะไป ข้ามสะพานนะรถเป็นสะพานรถไฟเก่านะครับ ข้ามไปเสร็จก็จะแวะหัวรถจักรไอน้ำนะ จากหัวรถจักรไอน้ำก็จะไป น้ำตกคลองปลาสร้อย คลองปลาสร้อยเสร็จก็จะไป จุดชายแดน ลาวเขมร แล้วก็ค่อยแวะมาหลี่ผี ก็ถือว่าจบโปรแกรม คร่าวๆ เดี๋ยวกำลังจะข้ามสะพานนะ เป็นสะพานรถไฟเก่านะ ตอนนี้ทำเป็นถนนละ
เงียบๆกว่าดอนแดด
ครับ ได้ โอเค ข้ามสะพานมาแล้ว เดี๋ยวเราจะ จุดแรกก็คือแวะจุดหัวรถจักร ก็เลยสะพานมานิดเดียวนะ เป็นจุดแวะพักไปด้วย สมพมิตร โอเค เดี๋ยวให้พี่เขาเล่าเกี่ยวกับน้ำตกหลีผีหรือว่า
สมพระเมต
น้ำตกสมพมิตรซึ่งเป็นชื่อเดิมนะครับ โอเค
เนี่ยก่อนหันนำสมพระเมตเนาะเพิ่นเอิ้นสมพระเมต ตอนมันมา ดังๆกระแสมีกระแส แห้งๆมานี่ช่วงปี2000 2000แล้วบาดนี้เพิ่นก็เลย เอิ้นในนามรวมว่าหลีผีหั่นเพิ่นเอิ้นแต่คอนพะเพ็งฮอด ชายแดนกัมพูเชีย
หมายถึง
เพิ่น หมายถึง
ตั้งแต่ชายแดน ไอ้ตั้งแต่คอนพะเพ็ง
จ้า
จนถึงชายแดน
ชายแดนกัมพูชา
กัมพูชา เรียกหลีผีหมดเลย
เรียกลีผี
อ๋อไม่ได้เจาะจงว่าตรงเป็นตรงนี้ใช่ไหมอ๋อโอเคผมนึกว่าเจาะจงว่าเป็นตรงนี้อย่างเดียวอ๋อ
ใช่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  ใช่ คือคอนพะเพ็งเพิ่นก็เอิ้นลีผี
อ๋อครับ
คอนพะเพ็ง
อ๋อหลีผีแล้วก็ต่อด้วยคอนพะเพ็ง
ลีผีสมพมิตร จ้า
แล้วก็หลีผีต่อด้วย
สมพมิตร
สมพมิตรโอเค
แล้วก็ลีผีต่อด้วยอีตูดลีผีต่อด้วย
อ่า
น้ำตกคอนปลาสอย
ครับอืม
ตัวนั้นเพิ่นจะเป็นน่ะเป็นศัพท์รวมเอิ้นว่าลีผีแต่ว่า
อ๋อ อ๋อก็แปลว่ามันเหมือนว่าเป็นคำนำหน้าเฉยๆเนาะครับแต่ไม่ใช่ชื่อน้ำตก
ใช่ใช่ใช่ แต่ลีผีก็มีความหมาย
อ่าครับ
สมพมิตรก็มีความหมาย
อ่าครับหลีผีนี่มีความหมายว่ายังไงมี
อ่า ลีผีนี่เมื่อก่อนนะสมัยสงคราม อ่า ญี่ปุ่นบ่ก่อน
มีสงครามแล้วกันอ่าครับครับมี
หลังญี่ปุ่นมา จ้าหลังญี่ปุ่นมานี่มันจะมีเขมรแดงนี่ในช่วงเขมรแดงสงครามของเขมร
ครับ
เขมรภายในภายนอกเพิ่นนี่
ครับ
บัดนี้เพิ่นเฮ็ดสงครามกันน่ะ คันเฮ็ดสงครามกันแล้วเพิ่นก็ข้ามฝั่งมาบัดนี้ข้ามฝั่งมาแล้วบัดนี้
อ๋อ
มันก็ ถูกระเบิดหรือว่าเพิ่นยิงกันน่ะนะ
ก็ตายหลาย
ก็ตายในน้ำตายในน้ำไหลลงมาบัดนี้คันไหลลงมาแล้วมาถูกบ่อนประชาชนน่ะ
เออครับ อ่ามา
คนในบ้านในบ้าน ในบ้านบ่ว่าบ้านคอนดอนเดชหรือบ้านอื่นๆที่เขาหาปลาที่เขาเฮ็ดดีดักปลาหั่นเฮ็ดดีดักปลานะ
ครับ ครับ หลีก็คือตัวที่ดักปลา
ใช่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 เดี๋ยวดีเขาสิเขาคอนปลาสอยเขาจะเห็นดี
ครับอืม ครับ
เพราะว่าอยู่ในจุดนี้เพิ่นให้มีแต่อยู่คอนปลาสอยดี
อืม
เออเพิ่นไปเห็นลีตัวนั้นแหละ ลีตัวดักปลาหันแล้วบัดนี้ทหารที่ตายไหลน้ำลงมาแล้วหรือว่าประชาชนที่ตายไหลน้ำลงมานะ
ครับ
มาเปอลี
อ่า
ก็เลยเอิ้นลีผี
อ่าโอเคคือที่ดักปลามันมีศพอยู่ก็เลยเรียกเป็นหลีผีนะครับอื
เอ อ จ้าแม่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 นั่นลีผีเออเอิ้นรวมลงมาเลยบ่ได้มีน้ำตกหันเพิ่นเอิ้นน่ะลีผีเบิด
มครับ อ่าโอเคเพราะว่าคอนพะเพ็งก็น่าจะมี
เออ มี
บ้างแหละอ่า
มีเมื่อก่อนหันมีคือกันจ้ะ
ครับ เออแล้วตอนนี้ในส่วนของสมพมิตรล่ะครับ
สมพระเมธหันล่ะอันนี้เพิ่นเป็นประวัติศาสตร์เนาะ
ครับ
ประวัติศาสตร์มาแต่ก่อนหันเพิ่นเอิ้นว่า เจ้าฟ้างมหันหลังจาก อยู่ประเทศลาวนี่ มีกษัตริย์ แล้วก็ที่ว่าเพิ่นออกมาหั่นนะ
ครับ
เพิ่นออกมาแล้ว อาการของเพิ่นหั่น มันบ่คือคนธรรมดาเนาะ
หมายถึงเจ้าฟ้างุ้มเหรอครับ
คนติคน จ้าเจ้าฟ้างุ่ม
ครับ
เพิ่นออกมาแล้วมันมีแขวเต็มมาเลยด้วย
อ๋อ
32เหลี่ยมเต็มออกมา
อ๋อตอนคลอดใหม่ๆอ๋อครับครับอ่ะซึ่งปกติมันจะไม่มี
แม่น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  จ้าจ้ามันบ่มีบัดนี้
ครับ
ประชาชนชาวเมือง บ่เห็นดีเนาะว่าบุคคลนี้นี่นะเป็นคน
ครับ อาจจะเป็นอาเพศ
จ้าคน
อาจจะไม่ดีต่อ
ที่บ่ดีต่อบ้านเมือง
ครับครับ
ก็เลยว่า เอาไหลน้ำมา
ไหลน้ำมา
ไหลใส่แพมาเนาะ
ครับ
ไหลใส่แพมาเปื้ออยู่นี่เปื้ออยู่วัดบนกองขัวนี่
ตรงเกาะดอนคอน
ดอนคอนดอนคอน
อ๋อ ครับ มาติดตรงท่าวัด
บัดนี้ จ้า
ครับ
บัดนี้มันมีครูบาเนาะไม่มีอาจารย์แต่ก่อนน่ะได้เอาไปเลี้ยงอยู่เขมร
อ๋อโอ้โห
เอาไปเลี้ยงอยู่เอาไปอันนั้นอยู่เขมร
อ๋อไปเลี้ยงอยู่เขมรครับ
จ้าไปแล้วก็ไปเฮียนวีส้มวีซ่าเป็นคนมีบุญเด้
ครับ
เฮียนวีส้มวีซ่าแล้วก็เลยได้เอากับกษัตริย์เขมร
ครับ
ให้เอากับลูกสาวกษัตริย์เขมรเนาะหลังจากเอากับลูกกษัตริย์ลูกสาวเขมรแล้วบัดนี้
ครับ
ก็เลยว่าอยากมายามประเทศลาวเนาะ
อ๋อแต่งงานกับลูกสาวเขมรแล้วก็จะกลับมาบ้านเมืองที่ลาวอ่าครับ
จ้า บ้านเกิดบ้านเมือง ที่ลาวบัดนี้ก็เลย พอเฒ่าทั้งเขมรเนาะ
ครับ
กษัตริย์ทั้งเขมรเลยให้ผ้ามา ท่านให้ผ้ามานะพระ
พระนี่คือมีด
ไม้
พระ
พระ
พระให้พระโอเคโอเคโอเคครับ
จ้า พระพุทธรูปมานะ
อ๋อพระพุทธรูปอ่ะครับ
ท่านพระพุทธรูปใส่แพมาแล้วมาแต่เมื่อเขมรมาหอดลีผีบัดนี้มันขึ้นแกงเราได้บัดนี้แพได้ล่มอยู่ตรงลีผีหัน
อ๋อ ล่มทั้งแพทั้งพระ
ทั้งพระอยู่ในหัน
อ๋อครับ
และ ปัจจุบันนี้เลยเอิ้นว่าน้ำตกสมผามิตร
อ๋อพระ
พระพุทธรูปลงไปจมอยู่ในน้ำมันมิดไปเลยนะ
อ่า มิตรโอเคสมพระมิตรโอเคเอาผมเข้าใจแล้วโอเค
สมพมิตรจ้า จ้าจ้าจ้า
อ๋อที่มาโอ้
เมื่อก่อนที่มาของสมพมิตร
เออโอเคโอเคอุ้ยถ้าไม่เล่าผมก็ไม่รู้นะ
จ้า
เออได้ได้ขอบใจหลายๆครับ
จ้าจ้าจ้าผมเป็น
มีอะไรเพิ่มเติมบ่
เดี๋ยวเราจะบอกทางไปอีตูดก่อนเนาะนี่
อ๋ออ๋อครับ
ถ้าบัฟมันไปอีตูดเนาะนี่คนเขียนใส่ว่าเฮลอีตูดเนาะอีตูด waterfall
ขึ้นท่าเรือนี้
แม่นแม่นแม่นมันจะมีท่าเรือคนขามไปนี้
อ๋อครับผม
ขามไปนี้
ได้ได้โอเคขอบใจหลายๆครับ
จ้า
โอเคอันนี้ก็จะไป
คือดอนคอนนี่ดอนคอนหรือว่าคอนปลาสอยเป็นยังเจอคอนน้ำตกคอนปลาสอยเนาะ
อ๋ออันนี้เราจะไปคลองปลาสร้อย
คอนปลาสอยจ้า
อ่าครับ
น้ำตกคอนปลาสอยคอนปลาสอยก็มีประวัติคอนปลาสอย
ครับ
เมื่อก่อนหันละหลายสิบปีเนาะ40-50 ปีหลังหัน มันมี ปลาหลายปลาเยอะ
อ่าปลาสร้อยเยอะ
ปลาสอยเยอะ จ้า
ครับ
วันนี้ก็เลยเอิ่นว่าคอนปลาสอยคอตกคอนมันไหลมาจากไสไหลมาจากประชาชนที่ว่าไปหาปลาสอยอะนะมันไหลหลายแล้วเขาก็เลยหาบด้วยค้อนมา
อ๋ออ่ะคือการหาบหาบก็คือคอน
หาบมาค้อน จ้า
ก็เลยคอนเอา สรุปว่าเรียกว่าน้ำตกคอนปลาสร้อยใช่ไหม
แม่นแม่นจ้ะ
อ๋อตะกี้ผมไม่เรียกว่าคลองอ๋อคอนปลาสร้อย
คอน คอนก็คือดอนคอนนี้
อ๋อดอนคอน
เออดอนคอนดอนคอน
คอนปลาสร้อย
จ้า
อ่า
เราก็อย่า เราก็หาปลาอยู่หัน
ครับ
คือข่อยก็หาปลาอยู่ที่น้ำตกคอนปลาสอยฮะ
อ๋อตอนนี้ก็ยังหาอยู่นะครับพี่
ยังหาอยู่แต่ว่ามันบ่ค่อยไล่ดอกช่วงนี้น้ำมันลดเยอะน้ำมันลด
อ๋อ หลาย อ๋อน้ำมันลดเยอะ
จ้าแต่มันช่วงมันหลายๆมันจะเป็นช่วงเดือน6เดือน7
อืม เดือน6เดือน7อ๋อก็หน้าฝนเหรอครับ
หน้าฝนหาปลาจะเยอะ
อ๋อครับ
แต่ว่าปลาสอยสิบ่เยอะคือเก่าแล้วช่วงนี้ปลาสอยบ่ค่อยหลาย
อ๋อปลาสร้อยไม่หลายเนาะโอเค
อ่า แต่ก่อนหันหลายเพิ่นเลยเอิ้นน้ำตกคอนปลาสอย
แต่โซนนี้ก็ไม่ค่อยมีที่พักเนาะครับ
แต่บ่ค่อยมีจ้ะ
เพราะโซนนี้เหมือนมันออกอ๋อมันอาจจะไม่ค่อยสวย
เอ่อ
ด้วยวิวมั้งครับคนเลยไม่ค่อยมีที่พัก
ก็แม่น แต่ว่าที่พักแถวนั้นมัน
โอเค อันนี้เรามาถึงน้ำตกคอนปลาสร้อยนะครับ ก็จะเป็นทางเล็กๆประมาณ300เมตรนะ โอเคจะเป็น ทางลูกรังนะครับ ตรงนี้แต่ก่อนก็จะมีปลาสร้อยเยอะนะ แล้วก็ คำว่าคอนก็เหมือนเป็นการหาบ แล้วก็เป็นชื่อดอนคอนด้วยนะ ก็เลยเรียกว่าน้ำตกคอนปลาสร้อย300 เมตรได้ยินเสียงน้ำตกแล้วครับไม่ไกลไม่ไกล โอเคเดินมาใกล้ถึงน้ำตกคลองปลาสร้อยแล้ว คอนปลาสร้อย เดี๋ยวเราจะข้ามสะพานสลิง โอ้ตรงนี้น้ำแรงมาก สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นสะพานสลิงอันนี้จะเป็นเหล็ก อันนั้นเป็นสะพานสลิงไม้อันนั้นสะพานเก่าละ อาจจะเริ่ม ผุพัง ต้องซ่อม เล่นน้ำไหมครับเล่นน้ำโดดน้ำได้นะ
ไม่เล่นน้ำ
โดดน้ำได้
ว่ายน้ำไม่เป็นกลัว
<laughs> โอ้ยแต่หน้าล่องแก่งนะเนี่ย ไม่แต่คือ ดูแล้วมัน
ลึกเพราะว่าตอนที่น้ำ
หลังจากข้ามสะพานมานะก็จะเป็น ทางเดินดินเล็กๆ โอ้มีเป็นแยกด้วย เราไปทางด้านซ้ายมือนะ ไปตามทางหลัก แยกแรกมาซ้ายมือแยกที่สองก็ไปซ้ายมือ ฮะไปทางไหนพี่
ไปทางนี้ก็เกี่ยวมาทางนี้ไปทางนี้ก็เกี่ยวลงมาทาง
อ๋อ คือมันทั้งสองเส้นอ๋อโอเคอันนี้ไปข้างบนก่อน
ข้างบนก่อนก็ได้
ที่ด้านบนของดอนปลาสร้อยแม่นบอกครับ
แม่น
อ๋อ น้ำตกดอนปลาสร้อย คอนปลาสร้อย อันนี้จะเป็นอีกดอนหนึ่งในส่วนของแม่น้ำโขงนะครับ อันนี้ดอนปลาสร้อย เห็นไกลๆนู่นก็คือหลี หลีก็คือที่ดักปลานู่น ที่มาของคำว่าหลีผีนะ เป็นส่วนบนของหัวน้ำตก คอนปลาสร้อยอันนี้เดี๋ยวเราจะไป ส่วนล่างจะเห็นเป็นชั้นหน่อยนะครับ ทางก็จะ รกสักนิดนึงแต่ก็เป็นทางเดินดิน ผสมหิน
ตรงนี้เหรอ อ๋อมีแต่ที่
อ๋อนี่ก็จะเป็นจุดชมวิวมุมสูงอีกจุดหนึ่ง ตรงไหนน้ำตกตรงนู้นใช่ไหมครับหรือว่าตรงนี้
มันร่วมกันเบิดร่วมกันเบิดเจ้าน้ำตก
อ๋อ
นู่นกองใหม่สูงๆนู่นอันนั้นน้ำตกอีตูด
อ๋ออยู่อีกฝั่ง
โอ้ อยู่อีกฝั่งหนึ่งพุ่น น้ำตกอีตูด
อ๋อครับ
เดี๋ยวอีก
แต่เราเดินจากตรงนี้ไม่ได้เลย
ถ้าเป็นเดือน4เดือน5ช่วงเมษาหาจะเดินไปได้เพราะน้ำมันน้อยน้ำมันจะบ่มีนี่มันจะมีแต่อยู่หันน้อยเดียว
อ๋อ ครับ ครับ
ส่วนหลายแขกฝรั่งตรงนั้น
ช่วงกันยา
ตุลา
ตุลานี่หน้าฝนปลายฝนมันน้ำเยอะมองไม่เห็นก้อนหินเลย
หน้าฝน น้ำเยอะ จ้ะ
โอ้น้ำเยอะขนาดนั้นเลยนะครับ ก็จะมีช่วง มีนาเมษาบอกครับที่ข้ามได้
ใช่ใช่ใช่ไม่น่าเมษา
ประมาณมีนาเมษา
ตามได้ตามได้
ถามไปนี่
แน่นอนตามได้
คนนำทางบอกว่าช่วงประมาณสัก กันยาตุลานะครับหน้าน้ำนี่ ก้อนหินที่โผล่อยู่นี้ก็จะมิดไปเลยนะ ส่วนแล้วก็ในช่วงประมาณสักมีนาเมษาหน้าแล้งนะ สามารถเดินข้ามไปอีก ดอนหนึ่งได้นะ ตรงนั้นก็จะมีน้ำตกอีกน้ำตกหนึ่งนะครับ นี่คือหลีนะ ที่ดักปลาที่มาของคำว่าหลีผีนะครับ อันนี้คือน้ำตกคอนปลาสร้อยนะครับ น้ำตกสูงสวยอยู่แต่ว่าพอดีลงมาต่ำไปมองไม่ค่อยเห็น ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองข้ามไปดู น้ำตกคอนปลาสร้อยนะครับอันนี้ต้องข้ามน้ำมาหน่อย ตรงนี้มุมจะดูสวยหน่อยแล้วก็เห็นชั้นน้ำตก อ้าวเป็นไรอะ ระวังนะมันไม่มีตัวยึดนะ โอเคฮะ เดี๋ยวเราเดิน มันเดินไปอีกนู่น เดินไปอีก ตรงนี้มันมุมมันปิด โอเค
จริงๆผมไป อันนั้นมันลึกไปหรือเปล่า จริงๆตรงที่ฝนยืนน่ะสวยกว่า
อ๋อ
ใช่ไหม
เออก็ได้นะได้ทั้งคู่นะ